สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปราณิชานะคะนะวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องทาง YouTube ของเราเนาะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a card นะคะเพื่อนๆในหัวข้อ นับจากนี้ไปนะคะเป็นเวลา 3 เดือนนะคะพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะนะนับจากนี้ไปนะคะเป็นเวลา 3 เดือนนะคะพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่อง โชคลาภนะคะวันนี้มีทั้งหมด 3 กองการ์ดนะคะให้เลือกนะเริ่มจากหมายเลขที่ 1 หมายเลขที่ 2 และหมายเลขที่ 3 กติกาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เลือกพลังงานที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆนะหมายเลขที่ 1 หมายเลขที่ 2 และหมายเลขที่ 3เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่หมายเลขที่ 1 เป็นการ์ดกองแรกเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข1นะคะในหัวข้อพลังงานหน้าไพ่นะคะภายใน 3 เดือนนี้นะคะต้องการสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะจริงๆแล้วนะคะแม่หมอคิดว่าพลังงานหน้าไพ่เนี่ย ถ้าเราได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะ เกิดจาก พลังงานที่อยู่ภายในของเราแล้วเลือกไพ่ ซึ่ง ไพ่เนี่ยเกิดจากการวาดรูปแบบ ที่มันเป็นเกี่ยวกับ กิริยาท่าทางหรือ ลักษณะนิสัยใดๆก็แล้วแต่ที่มนุษย์เนี่ย ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็มีการสร้างรูปแบบขึ้นมาเนาะเมื่อพลังงานภายในของเรา เป็นพลังงานที่เรียกว่า ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาด้วยตัวตนของเราที่มีพลังงานในจิตวิญญาณของเราเป็นหลักเมื่อเราไปจับไพ่สัมผัสใบใดนั่นคือ เป็นอากัปกิริยาของเราที่จะเกิดขึ้นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันหรืออาจจะเกิดช้าหน่อยหรือไม่เกิดเลยก็ได้อันนี้นะคะนะทีนี้ด้วยแรงจิตอธิษฐานนะคะส่งมาถึงแม่หมอเนาะแต่ละกองการ์ดและเพื่อนๆเลือกนะถือว่าเป็นพลังงานรวมพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะคะดังนั้นเมื่อเราฟังแล้วอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารว่าอย่างไรขอเรื่องการงานก่อนนะคะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆ พลังงานหมายเลขหนึ่งนะคุณอาจจะเจอการไขว้การต่อสู้การปะทะนะคะสำหรับคนที่ มีลูกน้องนะคะหรือสำหรับ เราต้องไปเจอผู้คนนะอาจจะเจอ การปะทะคารมการต่อสู้การไม่ยอมกันนะมีปากมีเสียงกันได้นะคะตรงนี้ให้ระวังหน่อยนะคะเพื่อนเนาะในเรื่องของการงานนะ แล้วก็ไพ่ของสตริงนะคะต้องบอกว่าถ้าในช่วงที่มีงานนะเข้ามาตอนนี้เพื่อนๆกลุ่มนี้คุณอาจจะเจองานที่มันยากหน่อย งานที่มันต้องเหนื่อยหน่อยงานที่ต้องใช้ความสามารถงานที่ต้องใช้การควบคุมแต่เพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะนะคุณเลือกภาพของขงเบ้งนะคุณน่าจะเป็นคนที่ฉลาด เป็นนักวางแผนที่ดีนะคะเป็นคนที่รอบรู้เป็นคนที่มีความสามารถนะเสมือนว่า ถ้าเราอยู่ในสมรภูมิรบ คุณก็ต้องวางแผนให้รอบคอบนะแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะเดินหมากเดินเกมให้ดีนะชนะแน่นอนประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะถ้าในเรื่องของงานนะไฟแค่ไหนเหนื่อยหนักแค่ไหนนะคุณก็จะสำเร็จคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะนะแม่หมอคิดว่านะ ขอดูใบต่อไปนะคะ1ถ้วยความสำเร็จนะคะเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของงานถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะรู้สึกเหนื่อยล้า อยากจะเปลี่ยนแปลงงานค่ะแม่หมอหรือมีแนวคิดที่จะ ขยายกิจการใดเพิ่มทำอะไรเพิ่มเติมถ้าเป็นคนที่มีกิจการมีงานของตัวเองนะเขาบอกว่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่าจะประสบความสำเร็จคุณจะสามารถควบคุมได้นะคะหรือดวงชะตาชีวิตของคุณอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเป็นผู้ใหญ่ใจดีหน้าตานิ่งๆนะคะนะแต่เป็นคนที่คอย support คอยช่วยเหลือคุณได้นะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถเนาะประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนชาว ที่อยู่ในกลุ่มชาวธาตุน้ำนะคะนะที่โดดเด่นที่จะเข้ามาเนาะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะที่จะเข้ามานะคะนะขอดูซิว่าและถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะภายใน3เดือนนี้เพื่อนๆกลุ่มนี้คุณจะเจอสถานการณ์ใดถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ว้าว1ถ้วยสำหรับคนที่ยังไม่ถูกเติมเต็มความรักนะคุณจะเจอสถานการณ์ความรักที่ดีขึ้นคุณจะถูกคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจมาทำให้ชีวิตของคุณชุ่มชื่นนะคะสิ่งใดที่มันยัง ไม่ถูกเติมเต็มก็จะถูกเติมเต็มนะคะความเมตตาความรักที่เจอการทนุถนอมนะเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ The High Priestess เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ และก็มี ความพาว และก็เป็นคนเก่งในเวลาเดียวกันนะคะ สถานการณ์นี้คุณจะถูก คนมาตกหลุมรักคุณนะ แต่ระวังการเสี่ยงที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นบุคคลที่3นะคะเนาะสภาวะ High Priestess บางที การที่เราคบกันโดยที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะการที่คบกันในลักษณะของความอึมครึมมืดมนนะ ตกเป็น บุคคลที่3ไปเกี่ยวข้องโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะเนาะ ไพ่ของ The World เกิดขึ้นบางคนนะคะบางท่านนะคุณอาจจะเจอสถานการณ์ความรักที่ เขากับคุณเนี่ยนะห่างหายกันไปและผลสุดท้ายก็วนกลับมาเนาะเหมือนจะตัดจบหรือเลิกลาหรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันสักกี่ครั้งแต่มันก็ยังต้องกลับเข้ามานะเนื่องด้วยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่สามารถดึงดูดเสน่ห์อันลึกลับชวนหลงไหลของคุณนะสามารถดึงดูดหรือว่าทำให้คนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้ ไพ่ของ The Tower นะสถานการณ์ความรักที่ บางคนนะคะ ถ้ามีปัญหามีประเด็นนะบางท่านความรักที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ความรักที่ อยู่สถานการณ์อึมครึมมืดมนนะบางคู่บางกรณีอาจถึงการแตกหักนะคะมีการเลิกลากันหรือบางคู่คนที่คุณเลิกลาและห่างหายกันไปจะได้วนกลับมาสร้างความสัมพันธ์นะสร้างความชุ่มชื่นหัวใจเกิดขึ้นนะคะพลังงานความรักของคุณนะภายใน3เดือนนี้สามารถเกิดขึ้นได้ใน2ลักษณะนะคะเพื่อนเนาะก็เป็นกำลังใจนะคะในเรื่องของความรักขอดูซิว่าแล้วในเรื่องของการเงินโชคลาภลอยมีบ้างไหมเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะพลังงานหมายเลข1นะคุณมีโชคลาภลอยกับเขาบ้างไหมนะคะขอพลังงานหน้าไพ่นะ อัศวินถือดาบนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย ราชินีผู้ถือไม้เท้า ขอขยับหน้ากล้องนะคะเพื่อนๆเนาะ มองไม่เห็นหน้าไพ่นะแล้วก็ตามด้วย โอ้9เหรียญเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะ มีโชคลาภลอยเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามามากมายจากการทำงานนะคะ แล้วก็ราชินีผู้ถือดาบนะคะต้องบอกว่าสถานการณ์เพื่อนๆกลุ่มนี้ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินนะเขาบอกว่า ถ้าณ ตอนนี้นะคะมันดูเรียบๆนะการเงินของเรายังไม่กระเตื้องขึ้นมาแต่ภายใน3เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยนะ ค่อนข้างมากทีเดียว9เหรียญนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินอาจจะเกิดจากการทำงานของเรานะคะที่เราฝ่าฟันนะที่เราไม่ยอมแพ้ที่เราต่อสู้เนื่องด้วยเราเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณยอดเยี่ยมเนี่ยจะสามารถทำให้เราเกิดเม็ดเงิน เข้ามานะคะนะ9เหรียญความสามารถของเราเป็นคนที่โดดเด่นและที่เก่งมากๆในการหาเงินนะคะแม่หมอคิดว่านะเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินความรักแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆกลุ่มนี้นะมีความสำเร็จในทุกด้านนะคะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะบ๊ายบายก่อนนะคะพบกับกองการ์ดกองที่2ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปที่2หรือพลังงานหมายเลข2นะคะในหัวข้อภายใน3เดือนนี้นะดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะจากการสื่อสารของไพ่นะคะด้วยแรงจิตอธิษฐานของเพื่อนๆนะคะแม่หมอขออนุญาตเปิดพลังงานหน้าไพ่นะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูในเรื่องของ การงานก่อนนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะพลังงานหมายเลขนี้คุณจะเจอสถานการณ์ใดนะคะ นะ ภายใน3เดือนนี้ ไพ่ของ The Moon นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของ8ถ้วย และไพ่ของ ราชาผู้ถือเหรียญต้องบอกว่าในเรื่องของงานนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะสถานการณ์ที่มัน ดู รู้สึกว่างานของเราเนี่ยไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยสภาวะผู้ร่วมงานค่อนข้างที่จะ เหมือน ซุบซิบนินทาหรือ กล่าวร้ายนะคะนะใส่ร้ายป้ายสีนะความหวาดระแวง สิ่งที่มันเกิดขึ้นรู้สึกไม่ปลอดภัยบางท่านนะคะนะ คุณจะเจอสถานการณ์ที่นะ ได้รับความถูกต้องความยุติธรรมนะ คุณเหมือนคนที่เป็นคนตรงๆนะคะรักความถูกต้องความยุติธรรมอยู่แล้วแต่สถานการณ์ที่เจอนะคะในเรื่องของงานบางท่านนะ ถ้าเจอสถานการณ์นั้น คุณจะ หลุดพ้นนะเหมือนคุณจะเดินหันหลังจากผู้คนเหล่านั้นนะแล้วก็สถานการณ์เหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะ จะได้รับ เงินนะคะที่เกิดจากความสามารถเกิดจากงานของเราผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นนะ เหรียญที่มันยิ่งใหญ่ก็คือการเงินที่จะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามานะจากสภาวะงานของคุณที่มันดู รู้สึก ถึงทางตันรู้สึกว่างานไม่พัฒนานะสิ่งเหล่านั้นจะหมดไปนะคุณจะได้รับความถูกต้องคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของงานนะคะนะแล้วก็จะสามารถต่อยอดให้เกิดเม็ดเงินมากมายนะคะ1เหรียญ ถ้าบางท่านที่ทำงานด้านสีเทาอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภลอยนะเช่นถ้าคุณขายลอตเตอรี่นะคะงานเทาๆเนาะงานทางด้านความเสี่ยง คุณอาจจะถูกลอตเตอรี่เองนะคะเนาะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะในเรื่องของงานนะคะสำหรับเพื่อนๆขอดูในช่องของ ความรักเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะพลังงานภายใน3เดือนนี้คุณจะเจอสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะคะขอพลังงานหน้าไพ่นะ ในเรื่องของความรัก Justice นะคะเข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย1ถ้วย แล้วก็ไพ่ของ ราชินีผู้ถือไม้เท้า ตามด้วย5ถ้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะ บางท่านนะคะถ้าความรักของคุณเนี่ย มันยังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะหรือเราร้องขอสิ่งที่มันถูกต้องให้เกิดขึ้นในความรักนะคุณจะได้ ข่าวดีนะคะไพ่1ถ้วยเนาะ ความรักที่มันรู้สึกเป็น toxic นะคะเพื่อนๆเนาะความรักที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ความรักที่มันอยู่ในสภาวะที่มันไม่ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะไพ่1ถ้วยการถูกเยียวยาการถูกเติมเต็ม นะการสมหวังสถานการณ์เนี่ยเขาบอกให้เราอยู่นิ่งๆอยู่ในที่ของเราดูแลตนเองรักตัวเองให้มากนะคะบางท่านก็นะมุ่งมั่นนะคะที่จะ ทำตัวเองให้ดีขึ้นเช่น ออกกำลังกายให้รูปร่างหน้าตา รู้สึกมันดีขึ้น แล้วก็รอนะคะรอสถานการณ์ที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะไพ่ของ5ถ้วยนะคะบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่เรารู้สึกผิดหวังสถานการณ์ที่เราอะไรอาวรณ์ในความรักครั้งเก่าๆบางท่านนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ความเป็นธรรมความถูกต้องการถูกเติมเต็มความชื่นมื่นเกิดขึ้นในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจนะสำหรับคนที่จะเข้ามาในความรักเข้ามาเติมเต็มอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะที่โดดเด่นเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะเพื่อนรวมถึงชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความถูกต้อง นะคะทนายความ นะผู้รักษากฎหมายก็ได้นะตำรวจทหารก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเป็นหลักนะคะนะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พุทธศาสนาก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่าแล้วในเรื่องของการเงินนะคุณจะเจอสถานการณ์ใดภายใน3เดือนนี้พลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารนะคะนะคุณจะเจอสถานการณ์ใดเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ของ6ดาบ แล้วก็เดอะสตาร์2ดาบนะคะเพื่อน ตามด้วย4เหรียญสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะเขาบอกว่าถ้าคุณเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะเพื่อนๆสภาวะของเพื่อนๆนะคะ ต้องบอกว่าโชคลาภลอยหรือในเรื่องของการเงินนะ บางท่านนะคะณช่วงนี้บางทีเรื่องของการเงินเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะประหยัดนะ อยากที่จะ ใช้เงินเนี่ยให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดนะคะไพ่ของ4เหรียญก็คือเรากอดเก็บเงินนี้ไว้เนาะไอ้มือก็กอดเท้าก็เหยียบเนาะด้วยศีรษะก็มีเรื่องของการเงินนะบางท่านนะคะถ้าเราอยากจะได้อะไรเนี่ย เราต้องจัดสรรปันส่วนให้ถูกต้องนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะเพื่อนๆเนาะหรือเพื่อนๆกลุ่มนี้ณช่วงนี้ภายใน3เดือนนี้ที่จะเกิดขึ้นคุณอาจจะมีการคิดการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งในเรื่องของการเงินเนาะหยิบดาบขึ้นมานะ ซ้ายและขวาในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะคะคุณคิดว่า จะทำอย่างไรดีนะในเรื่องของการเงินนะคะให้มันเกิดผลประโยชน์มากที่สุดแต่ว่าแม่หมอคิดว่าคุณจะสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้ามีการเดินทางเช่นไปทำบุญหรือไปติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินด้วยนะไพ่เดอะสตาร์มานะคะการถูกเยียวยานะไม่ว่าจะคุณจะเลือกทางใดที่จะนำเงินไปใช้จ่ายหรือช่องทางการเงินคุณจะเลือกทางใดนะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะนะในเรื่องของเงินแน่นอนนะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะขอให้คุณสมหวังทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักทุกประการนะคะพลังงานภายใน3เดือนนี้นะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกล่องที่3นะคะ ในหัวข้อภายใน3เดือนนะคะพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะวันนี้แม่หมอขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์นะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะองค์ครูบาอาจารย์เพื่อนๆนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนเนาะขอดูในช่องการงานก่อนนะคะ 9ไม้เท้า ตามด้วยอัศวินผู้ถือดาบ แล้วก็ไพ่ของ6ถ้วยนะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ การงานนะคะ ของเพื่อนๆกลุ่มนี้ ดวงชะตาของคุณนะคะ จะต้องฝ่าฟันนะ จะต้อง พุ่งชนเท่านั้นนะคะในงานของคุณมันอาจจะอยู่สภาวะที่บางท่านนะคะรู้สึก เหมือนคนว่างงานเนาะหยุดนิ่งนะคะเนาะเหมือนชายผู้นี้ที่ ผ้าเนี่ยพันที่ศีรษะ เหมือนคนเจ็บป่วยหรือคนทุกข์หรือคนอยู่สภาวะ งานเราถูกขวางกั้นงานเราถูกกีดกันนะคะนะถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางด้วยนะคุณก็รู้สึกว่าอยากจะพุ่งชนเป้าหมายนะบางท่านจะไปอยากจะไปทำงานเก่าๆนะถ้าเป็นงานที่คุณเนี่ย เดินหันหลังจากมาหรือเป็นงานที่คุณอยู่สภาวะที่มันนิ่งเงียบไปเนี่ยนะคุณอยากจะผ่าน กำแพงอยากจะผ่านด่านตรงนั้นกลับไปทำงานเดิมงานเก่าๆนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานเดิมๆงานเก่าๆงานที่คุณ เคยคิดว่าจะทำและปล่อยวางไปเนิ่นนานนะเดี๋ยวมันจะได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาทำใหม่นะคะคุณกำลังจะถูกเยียวยานะจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ คนที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารงานกับคุณอาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนลูกน้องเก่าเจ้านายเก่านะคะนะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมอบหมายงานให้คุณได้กระทำก็ได้นะคะนะคุณอาจจะได้รับข่าวสารในเรื่องของงาน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะเนาะหรือมีคนมาติดต่อสื่อสารงานกับคุณเป็นงานที่คุณเคยไปทำแล้วเป็นงานเดิมๆงานเก่าๆนะคะเพื่อนๆนะขอดูซิว่า ในเรื่องของความรักเพื่อนๆกรุ๊ปนี้คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานภายใน3เดือนนี้ ไพ่ของ Judgment นะคะ ตามด้วยไพ่ของ Seven of Cups 7ถ้วย และ ไพ่ของอัศวินถือดาบ ตามด้วย High Priestess ในเรื่องของความรักนะคะแม่หมอคิดว่าถ้าคนที่มีประเด็นความรักอยู่ จิตวิญญาณของคุณจะถูกยกระดับเนาะ เหล่าบรรดานางฟ้านะคะน้องออกมาเป่าปีเป่าเตนะให้คุณได้หลุดพ้นพันธนาการเหล่านั้นนะถ้าบางท่าน คุณกำลังมองหาความรักคุณจะเจอความรักที่เรียกว่า ความรักที่มาลุ่มหลงนะคะเนาะเขาอาจจะนำเงินทองข้าวของสิ่งของมาให้แก่คุณคุณจะมีโอกาสได้รับข้าวของเงินทองสิ่งของที่มีค่าจากคนที่คุณรักเนาะด้วยเขาหลงไหลได้ปลื้มแอบชอบแอบรักคุณมาเนิ่นนานเสน่ห์ที่มันดึงดูดไพ่สภาวะ High Priestess นะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนบุคลิกดูดี มีความสวยสดงดงามชอบการแต่งเนื้อแต่งตัวชอบความสวยความงามนะคะนะคุณจะเจอคนที่เข้ามาหาคุณนะ ประเภทว่าลุ่มหลงนะคะนะหรือมาเป็น เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ใจดีนะคะมาเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูมาเป็น ผู้ support นะมาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณก็ได้คุณจะเจอสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะภายใน3เดือนนี้ สำหรับในเรื่องของ การเงินคุณจะเจอสถานการณ์ใดนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับในเรื่องของการเงินเพื่อนๆกลุ่มที่3คุณจะเจอสถานการณ์ใดนะคะ1ดาบนะ ไพ่ของไฮพินเทสขออภัยนะคะไพ่ของ ราชินีดีดิสนีย์เนาะไพ่ของ ความสำเร็จไพ่ตัวนี้จะบ่งบอกถึงผู้หญิงที่มีความสามารถนะคะเนาะผู้หญิงที่ มีความเก่งรอบด้านผู้หญิงที่อยู่แล้ว มีความอบอุ่นนะคะถ้าชายใดได้อยู่ด้วยผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งนะต้องบอกแบบนั้นนะคะเนาะ สำหรับไพ่ของ The Sun ควบคู่นะบางท่านนะคะในเรื่องของ การเงินนะคะคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะแม่หมอคิดว่านะ ไพ่ของสองไม้เท้านะคะเกิดขึ้นในเรื่องของ การเงินเพื่อนๆกลุ่มนี้จากการที่คุณเหนื่อยหนักนะฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนะ ต้องบอกว่าการเงินของคุณบางท่านนะคะต่อสู้ระดับหืดขึ้นคอนะแต่จะประสบความสำเร็จเนื่องด้วยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะนะ ต้องบอกว่าคุณจะได้รับความสำเร็จถึงขั้นขีดสุดไพ่ที่ดีที่สุดนะสำหรับเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินบางท่านถ้าหวังว่าอยากเดินทางไปต่างประเทศอยากจะไปหาเงินอยากจะไปได้เม็ดเงินจากต่างชาติค่ะแม่หมอคุณจะสำเร็จนะคะนะเขาบอกว่าคุณจะได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดเม็ดเงินขึ้นมามากมายนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงเกิดขึ้นนะคะนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก เพศแม่หัวหน้างานที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ สามารถช่วยเหลือคุณได้และทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่อง ของการเงินนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะขอให้คุณสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรักทุก ประการนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งนะคะแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ